สวัสดีค่ะ อาจารย์ Thidauma โชคอัญมณี แม่ใหญ่แห่งบ้านกุมารทอง วันนี้จะบอกวิธีการเลี้ยงกุมารทองที่ถูกวิธี การเลี้ยงกุมารทองอย่างไรให้มีบารมี ให้มีบุญใหญ่ สามารถช่วยเราในทุกเรื่อง บันดาลพร โชคลาภ ปาฏิหาริย์ เงินทองให้แก่เราได้ ก่อนอื่นเราต้องมีความศรัทธา ศรัทธาในตัวของน้อง เชื่อมั่นในตัวของน้อง มั่นใจว่าน้องอยู่รอบๆตัวเรา น้องอยู่รอบๆตัวเรา เพียงแค่เราไม่สามารถสื่อหรือสัมผัสได้เท่านั้นเอง การที่เราจะสามารถสื่อสัมผัสน้องได้ เราจะต้องมีจิตที่ว่าง สมาธิ และก็การที่เราปฏิบัติตน ปฏิบัติได้ นึกถึงครูบาอาจารย์สม่ำเสมอ ถ้าศีลเสมอกับน้อง เราจะสามารถสื่อสัมผัสน้องได้ ได้อย่างไม่ยากเลยค่ะ เพียงแค่จิตเราต้องนิ่งมากพอ ตอนนี้นะคะจะมาวิธีบอกการเลี้ยงน้องด้วยความรักความศรัทธา เหมือนเราเลี้ยงลูกค่ะ ถ้าเราบอกกล่าวเขาด้วยความรักความศรัทธา เขาจะเชื่อมั่นในตัวเรา และศรัทธาในตัวเรา และรักเรา และช่วยเหลือเราในทุกๆด้าน ดังนั้นวิธีการเลี้ยงกุมารทองที่ถูกต้องที่ดีที่สุดคือความรัก การที่เรานึกถึงเสมอตลอดเวลา ไม่ใช่ของกิน ไม่ใช่ของไหว้ ไม่ใช่ของถวายที่เรามอบให้ แต่เป็นเพราะจิตใจของแม่และพ่อที่ดูแล รักน้องด้วยความจริงใจและความศรัทธานั้น เป็นแรงบันดาลบารมีใหญ่ที่จะช่วยหนุนดวงเราให้ดีขึ้นในการบูชากุมารทอง เทพเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นั่นคืออยู่ที่จิตใจของเรา การที่เราจะรักและเลี้ยงบูชากุมารทองนั้น จะต้องคิดดี ทำดี พูดดี และห้ามบ่น ห้ามด่า ห้ามว่าน้องเด็ดขาด เดี๋ยวจะมาบอกบทสวดเสริมบารมี เพิ่มบารมีให้แก่น้อง คาถาเสริมบารมีให้พรแก่กุมารทอง บทสวดของอาจารย์ Thidauma สามารถสวดตามหรือเปิดให้น้องฟังทุกวันได้ค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 โสกุมาเรเอหิมุตตังอาคันเฉยยะอาคันฉาหิปิยะมะมะกุมาโรวากุมารีวาปัตถังวาอัตถังวา เอหิมุตตังเอหิมะมะมามากุมารังนะอุมารีนางอุติอุนินะอังอิติพุทโธนะโมพุทธายะจะภะกะสะจิเจลุนินะโมออนแอพุทธาออนแอยะออนแอมะอะอุโสกุมาเรเอหิมุตตังอาคันเฉยยะอาคันฉาหิปิยะมะมะกุมาโรวากุมารีวาปัตถังวาอัตถังวาเอหิมุตตังเอหิมะมะมามากุมารังนะอุมารีนางอุติอุนินะอังอิติพุทโธ นะโมพุทธายะจะภะกะสะจิเจลุนิ นะโมออนแอพุทธาออนแอยะออนแอมะอะอุ โสกุมาเรเอหิมุตตังอาคันเฉยยะอาคันฉาหิปิยะมะมะกุมาโรวากุมารีวาปัตถังวาอัตถังวา เอหิมุตตังเอหิมะมะมามากุมารังนะกุมารีนางอุติอุนินะอังอิติพุทโธ นะโมพุทธายะจะภะกะสะจิเจลุนิ นะโมออนแอพุทธาออนแอยะออนแอมะอะอุ ขอเชิญเหล่าเทพกุมารทองทั้งหลาย จงเปิดเงินเปิดทองเปิดโชคเปิดลาภเปิดกิจการงานค้าขาย ขอให้มีความร่ำรวยเรียกโชคลาภมาให้แก่ ให้แก่ผู้บูชา ขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทาง เปิดเงินเปิดทองเปิดโชคเปิดลาภจงมาบารมีกุมารจงมาบารมีโชคลาภจงมา โอมเพียง สำหรับผู้บูชานะคะ สามารถเปิดเสียงบทสวดของอาจารย์ Thidauma ให้แก่เด็กๆฟังได้เลยค่ะ